อันนี้ของชูชิค่ะ ชูชิชอบกินเหมือนกัน ชูชิกินเก่ง กินค่ะลูก กินมะละกอก่อนอีกแล้ว ฮะ กินมะละกอก่อนอีกแล้วค่ะ ของชอบ ผัก ผักอันอื่นเอาไว้กินทีหลังอีกแล้ว ฮะ ของชอบอะ ฮะ มีแตงกวา มีมะละกอ อันนี้ผักกาดขาวค่ะ อันนี้ไม่ใช่ผักกาดขาว กะหล่ำ อ่ะ แตงกวา มามาป้อนแตงกวา อ่ะ กินไหม อ่ะ ติ้งก็ได้ เอา อ่ะ กิน อ่ะ มามาป้อนแตงกวาหน่อย อ่ะ เอากินหน่อย ถ้ามีมะกอไม่อยากกินอันอื่นหรอกค่ะ ชอบกินมะละกอ จะกินมะละกอก่อน ฉลาด ถ้าจะให้กินผักอื่นนี่มะละกอไม่ต้องเอามา น้องจะเลือกกินมะละกอก่อน ผักอื่นทีหลัง รู้มาก นะ รู้มาก คนรู้มาก เฮ้ย หิวเหรอลูก ฮะ หนูหิวเหรอวันนี้ฮะ ไม่รอแม่ป้อนเลยหิวเหรอ กินเองอะฮะ หิวเหรอคะ ออสการ์กินแตงกวาหมดละ จัดจานให้ โอ๊ย โอ้ย ฟ้า ฝนตก ฟ้าลง อะไรครับ อะไรครับลูก อะไรนะครับ เอาอันนี้ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวฟ้า กลัวฟ้าวิ่งมาหาแม่กันใหญ่เลยค่ะ ทั้งออสการ์ทั้ง ไม่ ดอลล่า ดอลล่าหนู ดอลล่าหนูอย่ากวนชี้ลูก ดอลล่าหนีสิคะ ดอลล่า ออสการ์กินไหม อ่ะ ชี้อ่ะแม่ให้ ดอลล่าหนูมากวนน่ะ หนูไม่กินแต่หนูมาดุนมากวนหมดแล้ว ดอลล่าป่วนค่ะ ป่วนค่ะ ดูสิน่ะ ดอลล่ามากวนค่ะ ดอลล่าไม่กินผักนะคะ แต่น้องมากวน อ่ะ ชี้เอาเลย หนู อ่ะ ดอลล่า มามาป้อน มามาป้อน หนูกินไหม หนูมากวนมามา หนูมากวนน่ะ หนูมากวน หมดแล้วลูก มะละกอหมดแล้ว มะละกอหมดแล้ว ดอลล่าหนูหนีได้ไหม ออสการ์หนูกิน ออสการ์กินผักกาดขาวไหมคะ โอเค ไปแล้ว ออสการ์ผักกาดขาวไปแล้วค่ะ ดอลล่ากวนค่ะ น่ะไปกวนออสการ์อีกแล้วเห็นไหมน่ะ ไปกวนแล้วไม่ให้ออสการ์กิน ออสการ์ก็อยากจะกินผักอะลูก หนูไม่กินแต่หนูกวนคนอื่นเขาอะดอลล่าร์ แอะแอะดอลล่าร์ทำไมอะลูก หนูหวงทำไมคะอ่ะหนูกินไหมอ่ะกิน หนูกินเอายัดเข้าปากเลยกิน ถ้าไม่กินอย่ากวนเขาอ่ะออสการ์ดอลล่าร์ไม่กวนอะ